เขากลัวที่จะสูญเสียคุณที่สุด เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน 10 ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 9 ดาบพลังงานของคนธาตุลม 1 เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 1 ดาบพลังงานของคนธาตุลม The Emperor พลังงานของคนราศีเมษนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุดินราศีเมษเป็นคนที่มีความเข้มแข็งมีความอดทน มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผล ชีวิตผ่านหลายเรื่องราว ความเจ็บปวดความเสียใจ ความเศร้ากดดันตัวเองคิดมากคิดเยอะ มีความระแวงไม่ค่อยไว้ใจ แต่ไม่ว่าจะพบเจอกับอะไรมาก็ตามนะคะ พลังงานของคุณคือคนที่เข้มแข็งต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ แล้วก็หาสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตได้นะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรนั่นเอง เข้มแข็งมากๆนะคะ ตัวก็เข้มแข็งใจก็เข้มแข็งแม้ว่าจะผ่านเรื่องราวแย่ๆมาก็ตาม จะมีเรื่องให้เครียดให้กังวล บางครั้งรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกต่อสู้ตามลำพังก็ตาม คุณก็ยังคงเป็นคนที่ยืนหยัดหรือว่าลุกขึ้นสู้ได้ ไม่เคยถอดใจ ไม่เคยยอมแพ้ ไม่เคย give up กับเรื่องอะไรนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่กลัวการสูญเสียคุณเขาคือใครนะคะ ใครที่กลัวจะสูญเสียคุณไปจากชีวิตของเขานะคะ 6 ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 7 ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 10 ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุน้ำมาครบทั้ง4ธาตุ มีความอ่อนโยน มีความจริงใจ มีความเซนซิทีฟนะคะ มีความเป็นแม่บ้านพ่อบ้าน รักครอบครัว ครอบครัวมีความสำคัญมากๆ รักเดียวใจเดียวต่อสู้ฝ่าฟัน มีความอดทน ไม่ว่าจะพบเจอกับอะไรก็ตาม หากรักใครจะไม่ปล่อยมือนะคะ แล้วก็สู้ไปด้วยกัน เป็นคนที่อยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณ ไม่เคยที่จะปล่อยคุณไว้ตามลำพังนั่นเอง บุคลิกของคุณและเขามีความแตกต่าง คุณจะมีความเข้มแข็ง มีความอดทนนะคะ เจ็บขนาดไหนก็ไม่ร้องไห้ แต่เขาจะเป็นคนที่อาจจะร้องไห้นะคะ อาจจะมีความกลัว แต่ว่า ไปทั้งๆที่กลัว ขอแค่มีคุณนะคะ เขาพร้อมจะสู้ไปกับคุณ เขาพร้อมที่จะไปกับคุณทุกที่นั่นเอง มีความอ่อนโยน เป็นสาย support ที่ดีให้กับคุณมากๆนะคะ ไปไหนไปกันสู้ไปด้วยกัน ไม่ว่าจะพบเจอกับอะไรก็ตาม ขอแค่มีคุณเขาจะไปด้วยกันกับคุณทุกที่นะคะ อาจจะเป็น safe zone ให้กับคุณเนาะ เป็นความอ่อนโยน เป็นความเข้าใจ เป็นคนที่รับฟังคุณต่อสู้ ไปกับคุณทุกที่นั่นเองนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความรัก มีคนรัก แล้วคนรัก แม้ว่าบางทีอาจจะมีความจู้จี้ขี้บ่น มีความห่วงใยนะคะ มีความเป็นผู้หญิง หรือว่ามีความเซนซิทีฟมากกว่านะคะ แล้วก็อาจจะห่วงใยคุณในทุกเรื่องราว ตั้งแต่เรื่องเล็กไปจนเรื่องใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะพบเจอกับอะไร เขาไม่เคยปล่อยมือจากคุณ หรือว่าไม่เคยปล่อยให้คุณต้องต่อสู้ตามลำพังนั่นเองนะคะ เรามาดูเหตุผลของเขากันว่าทำไมเขาถึงกลัวการสูญเสียคุณนะคะ ทำไมเขาถึงกลัวการสูญเสียคุณนะคะ เพราะอะไร ทำไมเขากลัวการสูญเสียคุณนะคะ คุณคือแสงสว่างในหัวใจของเขา เป็น safe zone เป็น comfort zone เป็นคนที่เขารักนะคะ ถูกสเปค ถูกใจ ต้องตาต้องใจ รู้สึกดี รู้สึกรัก รู้สึกห่วงใย รู้สึก เป็นคนที่ใช่ในหัวใจของเขานั่นเองนะคะ ปัญหาอุปสรรคนะคะ ความไม่เข้าใจนะคะ การตัดสินใจ การปรับความเข้าใจ ความชัดเจนนะคะ หรือบางทีระหว่างคุณกับเขาไม่มีเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นเลย เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความชัดเจน เป็นคนที่มีความจริงจังตั้งใจมากๆนั่นเองนะคะ จีบยากนะคะ กว่าจะจีบได้ กว่าจะพิชิตใจได้นะคะ กว่าจะชนะใจได้นั่นเอง เห็นคุณค่าในตัวคุณ รักในตัวคุณตั้งแต่แรกพบแรกเจอนะคะ กว่าจะได้หัวใจของคุณ กว่าจะครอบครองหัวใจของคุณ เขาอาจจะต้อง มีคู่แข่งนะคะ หรือว่าจะต้องต่อสู้ อาจจะต่อสู้กับคนที่เป็นคู่แข่งในความรักก็ได้ หรือบางทีเขาอาจจะต่อสู้กับความใจแข็งของคุณ ต่อสู้กับหัวใจของคุณ กว่าจะได้หัวใจของคุณมานั่นเองนะคะ เขาถึงกลัวที่จะสูญเสียคุณ หรือว่าไม่อยากจะสูญเสียคุณ คุณทำอะไรเขาพร้อมจะทำด้วย คุณไปไหนเขาพร้อมจะไปด้วย คุณพบเจอปัญหาอุปสรรคประเด็นอะไร เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณ ไม่ทอดทิ้งคุณนะคะ แล้วก็ยิ่งรู้จัก ยิ่ง ผูกพัน ยิ่งอยู่ด้วยกัน ยิ่งรู้สึกรักมากขึ้นในทุกๆวันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาแล้วนั่นเองนะคะ เก้าเหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่ตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกพบแรกเจอนะคะ แม้ไม่ได้รู้จักก็ตามบุคลิกของคุณท่าทางท่าทีความเก่งของคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวคุณเขารู้สึกว่าเขาชอบมากๆนั่นเอง ดูดี ดูแลตัวเองได้ดีนะคะ มีเสน่ห์ มีความเก่ง ฐานะก็มั่นคงนั่นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามองเห็นคุณ หรือว่าตั้งแต่เขารู้จักคุณในครั้งแรก เขาก็ตกหลุมรักคุณ เขาก็รู้สึกดีกับคุณแล้วนั่นเองนะคะ ความเป็นตัวคุณนะคะ ความเข้มแข็ง ความอดทน ความจริงจัง ความเป็นผู้ใหญ่ ความชัดเจน การปกป้อง การดูแลเขา เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกปลอดภัย เขารู้สึกสบายใจ แม้ว่าคุณจะมีความเครียด มีปัญหา มีประเด็นอะไรเข้ามาในชีวิตก็ตาม เขาพร้อมจะสู้ไปด้วยกันกับคุณ อย่างเดียว เงื่อนไขเดียวก็คือขอให้เขาได้อยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณ ได้อยู่กับคนที่เขารัก เขาพร้อมที่จะไปด้วยกันกับคุณทุกที่นั่นเอง รักมากๆ รักตั้งแต่แรกพบแรกเจอ สะดุดตาตั้งแต่แรกพบแรกเจอ แล้วยิ่งได้รู้จัก ยิ่งได้คบกัน ยิ่งรักมากขึ้นกว่าเดิม ยิ่งผูกพันมากกว่าเดิมนั่นเอง เขาจึงกลัวที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ